เออแจมแจมแจม
แจมแจมแจมก็ได้ ตัวตึงหนึ่งตัวตึงสองตัวตึงสามพูดอะไรพูดอะไรก็ได้นะลูกตัวตึงทั้งสาม
พูดเหรอนี่คลิปเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่แจกเบอร์โทรจาก หาปลา นี่ นี่ ตามเดี๋ยวไปตามไงพี่แจกเบอร์โทรป่านจากต้องพาปานี่ไงสามคนก็คือแจกเบอร์โทรไง
ถ่ายรวมกันได้ไหม
เออ นี่ไงแจกเบอร์โทรหนึ่งสองสามไง
เดี๋ยวมาโทร
ใช่000ตุ๊ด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  หล่อไงน้องเขาหล่อพูดอะไรก็ได้เนี่ยน้องคนนี้พูดอะไรก็ได้
เซล
ฮัลโหล รถลงสีธัญญาอยู่ไหน เอาอีนี้ไปเก็บที
เอาอีนี่ไปเก็บหน่อย โอ้ยแต่ฉันอยากถ่ายโดมแต่ฉันอยากถ่ายพร้อมกัน5คนเลยอ่ะ
เออรอห้าคน บอกซิหลังจากที่เอิร์ธบอกว่าไม่ได้หลายใจเพราะว่านี่ก็แฟนกันใช่ไหม
ฮะ
แฟนกันกับเอิร์ธใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดให้มันเป็นหลักฐานเดี๋ยวเอิร์ธไม่เชื่อว่าเราอะ เรารักเดียวจริงๆเราต้องเอาไป duet กับเอิร์ธไง
วันนี้แค่แอบมาเจอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แอบมาเจอแค่แบบบังเอิญเจอหรือเปล่าใช่ไหม
นัดโดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมายเนาะ
มาค้าบูชาไงบอกกับเอิร์ธว่า เรามา นัดกันไม่ได้นัดกันนะถ้า เราไม่ได้นัดกับเธอ แต่เอิร์ธก็ดักทางได้อีก ก็เลยต้องถ่ายเธอเป็นหลักฐาน
ใช่เกินรู้เยอะ
จะถ่ายเธอไว้เป็นหลักฐานตอนนี้เรียบร้อย
อะไรนะ
ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ
เขาถ่ายรูปคู่กับ
โอเคเลย ชื่ออะไรมั่งคะคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อจิครับ
ริวเทนจิ โอจิไม่ใช่ริวจิ ชื่ออะไรนะเธอน่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อโดครับชื่อโดครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อริวกิครับผม
อันนี้ชื่ออะไร
จิมมี่ครับ
จิมมี่อ่ะข้างอันนี้ถ่ายเลย อันนี้ชื่อฟิวเซนรู้อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ชื่อ
แมทครับ
สูงที่สุดในแก๊ง ชายที่สูงที่สุด ชายฉกาจ อันนี้คือแบบพี่เจนก็คือแบบนายเอก อันนี้คือพระเอกสองคนนี้ถ้าจับมาคู่กัน
เห็นแล้ว8กับ9 8กับ9เห็น
ไม่ต้องย่อข่าวคนเดียว
เริ่มต้นด้วยคนสวย
หนึ่งสอง ระดับ
เสื้อยีนหล่อจังเลยอ่ะ
ให้น้องต้นข้าวครับ
ไม่ใช่ อุ๊ยทำไม
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
เอาดาบมา เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวจะฆ่าเธอ
ทุกคนเลย
เอ้ยไม่ต้องขนาด
เอาเหรอ
น่ากลัว
หนึ่งสอง
ข้างหลังคืออะไร เรามีเบื้องหลังนะ
มีแต่ ของเล่นเต็มมือเลย
พี่โดพี่โดพี่โดโดนฟันแล้วทำไมไม่ตาย ไอ้หมวยใจเย็นนะ เฮ้ยมันกดรัวมากเลยอะ
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็น
ใจเย็นมันจะไม่มีพี่ในเฟรมนะ
หล่อจังเลยพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มเครื่อง3,000 3,000
อุ้ย โอเคเราไปส่วนเกิน
ถึงจะถ่ายรูปมาแล้วกับโดถ่ายไหมถ่ายด้วยกันถ่าย ใครจะ
ขอบคุณครับ
หมวย โอ้ออฟกันตามเลย
อันนี้กินแล้วกินบืนรูปแล้วแหละ
เต็มคราวนี้แหละ
ไอ้หมวยถือ
เพิ่งล้างมือ
แล้วกูถือได้ไหม ดูมือก่อน
ผมก็ไม่มั่นใจไม่หยอกครับแมว
เมมเต็มแล้วปะ
ถ้าเมมเต็ม
เอาเต็มเลยป่ะน่ะ
เอาเต็มเลยไหมลูก
อันนี้ถ่ายวิดีโอเลยป่ะครับเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายผสมกัน
เต็มความหล่อ
อุ้ยมันไม่
ว้าวว้าวว้าว
ขอมาอีกไหม ถ่ายได้อีก
เอ็งก็ห้อยหัวซะจนพี่มองไม่เห็นหนูแล้ว
พรุ่งนี้ต้องล้างเมมก่อน
อะไรนะ
Birthday to you โอ้ย
Happy birthday Happy birthday
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ๊
ขอโทษขอโทษ